ดูดเงินดูดทองหลั่งไหลไม่หยุด อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเม อิติปิโสสิเนเสอิ อิเสเนสวาหะ ขอให้สติปัญญาแจ่มกระจ่าง มองเห็นโอกาสก่อนผู้ใด ให้ไอเดียเกิดเป็นเงิน ให้คำพูดเป็นทอง ให้การกระทำก่อกำไร ขอให้ความคิดทุกประกายนำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิต ให้ปัญญาหนุนเส้นทาง ให้ดวงเศรษฐีปลุกขึ้นในใจ ขอให้โชคใหญ่ยมงคล โชคกลางเสริมกำลังทรัพย์ โชคเล็กเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสาย รวมตัวเป็นกระแสบุญสุดยิ่งใหญ่ หนุนชะตาชีวิตให้โดดเด่นเหนือใคร ให้ดาวการเงินสองแสง ให้ดาววาสนารุ่งเรือง ให้เส้นทองชะตาฉายชัด โสลดมงคลสูตรนะโมพุทธายะมะอะอุ นะเมตตาโมกรุณา พุทธพราณียะเอ็นดู ขอให้ผู้คนเอ็นดู ขอให้ลูกค้าชอบใจ ขอให้คู่ค้าซื่อสัตย์ ขอให้กำไรเติบโต ดังดาวพุ่งบนฟากฟ้า ขอให้เงินไม่ขาดมือ และให้ทุกการเริ่มต้นเป็นความโชคดี ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ช่วยขจัดทุกข์ขจัดเคราะห์ขจัดภัย ให้ปัญหามลายหายไป ดังหมอกควันถูกลมพัดจาง ให้ทางชีวิตสะอาดสว่างและโล่ง ให้ทุกก้าวมีแสงบุญอำนวย ทนัง ธนียังลาพังละพติ พุทธพลังลาพัง วรุณูปมังโภคัสสะ สัมภวังเมภวันตุ ขอให้ความร่ำรวยผุดขึ้นไม่ขาดสาย ดังสายน้ำทองเทลงมาจากฟ้า ให้เงินเข้าไม่รู้หยุด ให้ลาภเพิ่มไม่รู้จบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าสั่งสม ย้อนกลับมาเป็นความเจริญทวีคูณ ให้เทวดาผู้รักษาเปิดประตูทอง ให้ดวงเศรษฐีติดตัวอย่างถาวร ไม่เสื่อม ไม่จาง ไม่หาย แต่ยิ่งเพิ่ม ยิ่งเติบโต ยิ่งมั่งคั่ง สุริโยปภัสสะ มหาเดชะภวันตุเม ทนังสุวรรณังละหุมานี